สวัสดีครับพี่ช้างครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ amsoil พามาเยี่ยมชมอู่
ครับ
BM เมืองทองนะครับ
ครับครับยินดีครับ
ก็ พี่ช้างช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับว่าพี่ช้างชื่อจริงชื่ออะไรอู่เปิดมายัง
อ๋อครับผม
นานแค่ไหนครับครับ
สวัสดีครับผมชื่อ ช่างไพโรจน์ศรีสนธินะครับหรือชื่อเล่นชื่อช้างครับ ในนามของ เจ้าของสถานบริการอู่ซ่อม BM นะครับ เปิดมาประมาณ30กว่าปีเศษๆครับครับผม คลุกคลีอยู่กับ BM ตั้งแต่เริ่มต้นจุดเริ่มก็ตั้งแต่ปี 2529 นะครับ E30 เรื่อยๆมาก็จนถึงปัจจุบันก็ ทำแต่ BM ตลอดครับคุณปัญญา
ครับผม
จน พี่ปัญญาแก มีของดีมากระซิบผม ก่อนที่แกจะมาเผยเคล็ดลับก็คือไอ้เจ้าตัวพระเอกตัวเนี้ยแหละครับ
อ่าใช่
เนี่ยพระเอกตัวเนี้ย แกมาทุกครั้งที่มาซ่อมแกก็จะถือติดมือมาผมก็ยังไม่รู้จักหรอกใหม่ๆเพิ่งรู้จักกับพี่ปัญญามาประมาณ20ปีได้แล้วแกก็ถืออะไรมาแกไม่รู้ผมก็ไม่รู้ไอ้น้ำมันอะไรของแกเนี่ยไอ้ยี่ห้ออะไร
หิวมา
amsoil ตัวเนี้ยที่ก่อนที่ผมจะทดลองใช้แล้วก็
แอมซอยครับใช่ ทดลองใช้แล้วก็เริ่มขายนะ
กับ ทดลองใช้กับรถตัวรถผมเองช่วงนั้นเราใช้แก๊สเนี่ยน้ำมันมันแพง
ใช่ตอนนั้นน้ำมันแพงแพงเหมือนตอนนี้นะเหมือนยุคนี้ครับ
น้ำมันแพงแล้วก็ใช้แก๊สอยู่ก็เลย หันมาเอาน้ำมันพี่ปัญญามาให้ลูกค้าใช้ก็ได้ผลดี
ครับ
ผลตอบรับดีเครื่องก็ไม่มีปัญหาแล้วก็เรื่องน้ำมันเครื่องขาดน้ำมันเครื่องหายอะไรก็แทบจะไม่มีเลยจากที่ผมใช้ รถน้ำมันของพี่ในรถผม ในตัว X5 ซึ่งมัน 20 ต่อปีแล้วปัจจุบันเนี่ยรถยุโรปเนี่ยหรือรถ
ครับ
BM ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นโลหะอลูมิเนียมซะส่วนใหญ่พี่
ครับผม
ลูกสูบก็บางเล็กแหวนก็นิดเดียวบางครั้งเนี่ยพวกยางตีนวาล์วก็ดีอะไรเงี้ยมันชอบบวมชอบแข็งเร็วอ่ะพี่แล้วน้ำมันมันชอบซึมในห้องเผาไหม้เนี่ยพี่ปัญญามี
อื ม
อะไรแนะนำบ้างไงสำหรับ
ครับมาที่
เครื่อง BM เนี่ยปัจจุบันมันเป็นโลหะอลูมิเนียมซะส่วนใหญ่มันไม่เหมือนเหล็กหล่อสมัยเก่า
อ่าใช่ครับ
พี่ปัญญาช่วยแนะนำผมนิดนึง
ก็คือเทคโนโลยีมันก้าวล้ำไปแล้วครับ
ครับพี่
ก็อย่างที่พี่ช้างสงสัยเนี่ยผมก็
ครับ
นะครับมีผลิตภัณฑ์อยู่2ตัวนะสำหรับรถยุโรป BM
ครับพี่
โดยเฉพาะเลยของเราเนี่ย
ครับพี่
amsoil เนี่ย รองรับมาตรฐาน BM Long Life 04นะฮะทั้งสองตัวที่เห็นเลยนะฮะทีนี้สำหรับตัวเกรดความหนืดที่เป็น
ครับพี่ ครับพี่
5W30 เนี่ยเหมาะสำหรับรถที่ใหม่ๆเพิ่งออกจาก
ครับ
BSI มาเลย
ครับพี่
นะครับซึ่งกิโลอาจจะยังไม่เยอะอยู่ระดับแสนกิโลหรือต่ำกว่าแสนกิโลเนี่ย
อ๋อครับ
5W30 เนี่ยเป็นความหนืดที่ดีที่สุดสำหรับรถตัวนั้นก็คือ
ครับ ครับ ครับ
จะได้การประหยัดเชื้อเพลิงอัตราเร่งที่ดีนะครับเครื่องยนต์จะเดินนิ่งเรียบ
ครับ ครับพี่ ครับ
นะฮะน้ำมันเนี่ยจะเป็นฟิล์มเคลือบติดอยู่กับกระบอกสูบ
ครับพี่
นะช่วยป้องกันการสึกหรอที่สูงสุดเลยอีกทั้งยังช่วยดูแลเรื่องระบบกรองมลพิษของรถยุโรปตอนนี้ก็คือเนื่องจากว่าทางยุโรปนะเขามีมาตรฐานของยูโร
ครับ ครับ
5ยูโร6ปัจจุบันนี้เขายูโร6เนี่ย
ครับ
น้ำมัน2ตัวนี้รองรับถึงแม้ว่าบ้านเราอ่ะ
ครับ
มาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงส่วนใหญ่มันจะเป็นมาตรฐานยูโร 4 อยู่ก็ตามนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราใช้ของดีที่เป็นน้ำมันเครื่องที่ดีเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เครื่องยนต์เนี่ยถนอมแล้วก็
อืม อืม
ยืดอายุนะครับได้กำลังอัดที่ดีแล้ว
ครับ
ที่พี่ช้างบอกเลยยางตีนวาล์วเนี่ยชอบรั่วจังอยู่น้ำมัน amsoil ผมกล้าท้าเลยนะ
ครับ
ถ้าใช้ตั้งแต่ใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ต่อให้ 200,000 300,000 โลเนี่ย
ครับ
ประเก็นก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่า
ครับ
มันจะช่วยดูแลประเก็นทำให้นุ่มอยู่ตลอดเวลา
ครับ
จริงๆอ่ะตามสเปคเนี่ยมันได้ถึง 24,000 กิโล
ครับพี่
นะแต่โดยทั่วไปพี่อาจจะแนะนำลูกค้าก็ประมาณสัก 12,000 15,000 แต่กรณีลูกค้าไม่มีเวลามาเปลี่ยนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเครื่องจะพังเพราะว่าน้ำมันของเรามันรองรับได้ไกล
ครับพี่ครับพี่ อืม อืม
นะครับ
อืม
ส่วนถ้า รถอายุอาจจะสักเกือบ 200,000 โลก็หรือ 150,000 ขึ้นไปบางคนก็อาจจะต้องขยับเบอร์ให้มันหนาขึ้นเป็น
ครับ ครับ
540 นะครับซึ่งตัวนี้ก็รองรับ
ครับผม
Long Life 04 เหมือนกัน
ครับพี่
นะครับอีกทั้ง เรื่องของน้ำมันเกียร์ก็ยังเราก็ยังมีรองรับนะครับสำหรับ
ครับ
BM แต่ละรุ่นนั้นเทคโนโลยีใหม่เราก็ต้องใช้กับน้ำมันเครื่องให้ถูกต้อง
ครับ ครับผม ครับพี่
ถ้าเรายังเอาใช้น้ำมันรุ่นเก่าๆกึ่งสังเคราะห์หรือว่าน้ำมันที่ไม่ได้มาตรฐาน Long Life 04 เนี่ย แน่นอนนะเครื่องยนต์ก็จะมีปัญหามาก
อืมอืม
อนาคตก็จะ เกิดนู่นอันดับแรกคือไฟโชว์ที่หน้าปัด
ครับ
บางทีหาสาเหตุค่อนข้างยากหรืออาจจะเจอแล้วล่ะว่ามันเป็นตัวกรองมลพิษ
ครับ ครับ
เราก็ต้องมาทำความสะอาดแต่ว่า
ครับ
หลังจากที่เราดูแลมันส่วนใหญ่มันจะอยู่กับเราไม่ทนถ้าเราไม่ดูแลไว้ตั้งแต่แรกนะครับ
ครับ ครับพี่ครับพี่
หลังจากพี่เริ่มใช้แล้วก็ทดลองให้ลูกค้าได้ใช้เนี่ย ลูกค้ามี feedback มายังไงบ้างครับพี่กับน้ำมันตัวนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ amsoil อื่นๆ
ไม่มีผลอะไร ไม่มีผลอะไรแล้วก็ถ้าเป็นอาหารเขาก็บอกรสชาติเดิมอ่ะเอาอย่างนั้นดีกว่านะเขาบอกเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับ เอาเหมือนเดิมนะ
เอาเหมือนเดิม
ไม่ต้องเปลี่ยนเอายี่ห้อเดิมนะ
เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมแบบเดิมสูตรเดิมสเปคเดิม
นะเพราะว่าผมก็รู้พี่ช้างก็มีใช้อยู่หลายยี่ห้อเนาะแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมว่าลูกค้ามากับ
ครับ
amsoil
อ่า
เห็นโลโก้ amsoil ก็บอกว่าเอา
ครับ
amsoil นี่แหละ
ครับ ครับเราใส่ใจลูกค้าอยู่แล้วครับผมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอันนี้มันเป็นหัวข้อหลักๆสำคัญ
ครับ ครับผม
ของเครื่องยนต์อยู่แล้วครับครับผม
ครับ
เราต้องเลือกสิ่งที่ดีให้ลูกค้า
อันเนาะ ให้ลูกค้านะลูกค้าจะได้ประทับใจ
ครับผม ครับผม
นะฮะแล้วก็กลับมาเนาะใช้บริการพี่ช้างลองแนะนำหน่อยครับว่าเฮ้ยเริ่มเปิดวันไหนถึงวันไหนทำถึงกี่วันแล้วก่อนจะเข้ามาต้องทำยังไงอยู่แถวไหน
ครับผม อ๋อ ครับ ครับผม อู่เบียร์เมืองทองตั้งอยู่ เมืองทองธานี3นะครับ ถ้ามาให้สะดวกก็ได้หลายทาง ทางด่วนถนนแจ้งวัฒนะติวานนท์ ได้หลายทางทางเราเปิดบริการ9โมงเช้า ถึง6โมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์นะครับ
นะครับผมแล้วก็หยุดวันนักขัตฤกษ์
เบอร์โทรติดต่อ
081นะครับของผมนะครับ 15 3450 แล้วทางภรรยาผมก็ 081 701 6455
ครับก็ขอบคุณครับพี่ช้างที่วันนี้ให้เกียรติ
ครับผม
amsoil นะเข้ามาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับให้ลูกค้าได้รับทราบแล้วก็แนะนำอู่พี่ช้างด้วยนะครับจะได้มีลูกค้ามา
ครับยินดีครับ ครับผม ครับครับครับ ยินดีรับใช้ครับยินดีรับใช้ครับ
เยอะๆนะครับเฮงๆตลอดปีนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ